ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้เรามีพระคาถาขอสักการะเงินทองมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ การสวดมนต์นั้นถือเป็นกิจวัตรประจำวันของคนไทยที่นับถือพุทธศาสนาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นมงคลจากพุทธคุณนั้นได้สร้างปาฏิหาริย์มากมายให้กับผู้ที่สวดอย่างถูกต้อง จึงเป็นโอกาสอันดีที่ขอนำเสนอบทสวดพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยให้ทุกคนที่ได้สวดนั้นสามารถแก้ไขเรื่องการเงินได้ และสำหรับสิ่งมงคลนั้นเป็นสิ่งที่เกิดมาจากคุณงามความดีอันเป็นทุนเดิม หากผู้นับถือนั้นต้องการเก็บรักษาสิ่งมงคลเหล่านั้นให้อยู่กับตัวไว้นานๆ ก็ต้องทำตัวเองให้เป็นมงคล ต้องหมั่นทำแต่ความดี สิ่งมงคลจึงจะเกื้อหนุนให้ชีวิตนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทางด้านทางทรัพย์และสติปัญญา การสวดพระคาถานี้ควรทำตรงบริเวณหัวนอน เอาดอกไม้ธูปเทียน แต่งขันห้ามาวางไว้ตรงที่หัวนอนของที่ตั้งพระ และเครื่องสักการะบูชาแต่งให้ดีๆ เช็ดให้สะอาด แล้วเสกดอกไม้ธูปเทียน ด้วยคาถานี้ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะอะอุ สิวังพรหมา จิตติจิตตัง จิตติพันธนัง สุวรรณรัชชตังลาพัง กะโรตุเม มานิมามา อาคัจฉามิ นะมะอะอุ อุอะมะนะ มะอะอุนะ นะอุอะมะ อะอุนะมะ นะมะอุอะ อะนะมะอุ เมื่อสวดได้สามจบแล้ว จึงเอาธูปเทียนจุดบูชา เอาดอกไม้บูชาพระ แล้วภาวนาคาถาบทต่อไป นะมะอาอุ สิวังพรหมา จิตตังมานิมา จิตตังวา ปุพพังวา คันทังวา วิเลปะนังวา ราชกุมาโรวา ราชกุมารีวา อัคคมาเหสีวา เทวีวา ราชาวา ราชาโนวา เศรษฐีโนวา สมะโนวา พรามโนวา อิทธิวา ปุริโสวา วานิชโชวา วานิชา วาเอหิ เอหิปะทะตา อะหังวันทามิ ทาตุโย อะหังวันทามิ ทูระโต อะหังวันทามิ สัพพะโย อะหังวันทามิ สัพพะทา มหาลาโภ มหาลาภัง ภวันตุเม จากนั้นนั่งภาวนาให้ธูปเทียนดับ ทำอย่างนี้สามคืน หรือว่าทุกคืน จะบังเกิดลาภสักการะเงินทอง ทำสิ่งใดได้สมดังปรารถนา ไปค้าขายของก็จะร่ำรวย หากไม่เชื่อก็ให้ลองทำดูเอาเถิด ได้ดังใจนึกแล และอยากจะฝากอย่างนี้ว่า สิ่งที่อยากจะให้ผู้ที่ต้องการเริ่มทำเป็นขั้นตอนแรกคือ การสร้างมงคลชีวิต จากทาน ศีล และภาวนา ทั้งสามอย่างนั้นถือว่าเป็นการฝึกให้เรารู้จักควบคุมกาย วาจา ใจ ของตนเอง ให้พูด ทำ และคิดแต่ในสิ่งดีๆ แค่นั้นก็ถือเป็นการเตรียมตัวเอง ให้มีสิริมงคล จากนั้นก็ค่อยหาสิ่งมงคลต่างๆ มาบูชา โดยเฉพาะการสวดบูชาพระคาถาต่างๆ ก็ทำให้มีความเป็นมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไป ในทางตรงกันข้ามกัน หากว่าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอยาก อย่างไม่จบไม่สิ้น เป็นคนเห็นแก่ตัว ทำได้ทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ต่อให้มีของดีหรือของมงคลที่ผ่านพิธีกรรมอย่างดีมามากแค่ไหน ก็ไม่สามารถที่จะแสดงผลที่เป็นคุณออกมาได้ ซึ่งของเหล่านี้ก็ไม่ต่างอะไรจากเศษวัสดุเหลือใช้ดีๆนี่เอง ดังนั้นหากว่าต้องการความเป็นมงคล หรือให้คาถาที่เราเพียรท่องสวดเป็นประจำ มีความขลัง ความแม่น และความจริงได้ ก็ควรเริ่มจากการประพฤติตนให้เป็นมงคลเสียก่อน โดยเริ่มจากทาน ศีล ภาวนา แล้วพระคาถาที่ท่านท่องนั้นก็จะทรงคุณค่า ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสอนว่า อย่าดูถูกผู้คนที่เคารพสักการะก้อนหินเพียงหนึ่งก้อน กราบไหว้ศาลเจ้าที่อยู่ตามข้างทาง สักการะเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่เฮี้ยนขลัง คารวะต้นไม้ บ่อน้ำ เจ้ากรรมนายเวร กุมารทอง รักยม รวมถึงสิ่งประหลาดที่ผิดเพี้ยนผิดธรรมชาติต่างๆ อย่าหัวเราะเยาะเขา หรือดูถูกคนเหล่านั้น ว่าเป็นผู้ที่ตกอยู่ในความลุ่มหลงงมงาย เหลวไหล เพราะสิ่งที่ทำนั้นล้วนมาจากเหตุแห่งพลังศรัทธาที่อยู่เหนือการอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ ในทางชีววิทยาไม่สามารถตรวจวัดได้ด้วยกระบวนการทางฟิสิกส์ เพราะพลังศรัทธาไม่มีตัวตน มองไม่เห็น แต่รู้ว่ามีอยู่และสัมผัสได้ ด้วยจิตที่แสดงผ่านความรู้สึกอิ่มเอิบ พึงพอใจของผู้คน ไม่ต่างจากที่เรารู้ว่ามีพลังไฟฟ้า พลังงานแม่เหล็ก พลังงานลม หรือแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ แต่เรามองไม่เห็น ทว่าก็ยอมรับว่ามี การที่ก้อนหินหนึ่งก้อน ผีหนึ่งตน เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่สถิตในศาลเพียงตาหนึ่งหลัง ซึ่งแต่เดิมไม่มีพลังอำนาจใดๆ กลับมีพลังอำนาจ จนดลบันดาลโชคลาภและเลขมงคล ให้กับผู้ที่มาขอ หรือบนบานศาลกล่าว จึงอาจจะมีได้จริง เช่นกัน เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะมีแรงบุญ แรงศรัทธาของผู้คนไปรวมสะสมไว้ ทำให้เกิดเป็นพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ